หุ้นสื่อไอทีวีของคุณพิธาเนี่ยนะคะเราก็รอว่าเอ๊ะคือจริงๆเนี่ยมันมีข้อมูลหลากหลายออกมาโดยเฉพาะ คลิปเสียงที่มันออกมาและไม่ตรงกับรายงานบันทึกการประชุมล่าสุดเป็นเอกสารออกมาแล้วค่ะคือรายละเอียดเนี่ย
ค่ะ
หลายคนอ่านแล้วเนี่ยนะคะบอกว่าน่าจะเป็นคุณต่อคุณพิธาหรือเปล่า
แล้วก็อ่านแล้วก็ยังรู้สึกว่าไม่เคลียร์
ใครที่ไปอ่านเอกสารชี้แจงออกมาเนี่ยนะคะอาจจะเป็นเรื่องของข้อกฎหมายหรือว่าคำชี้แจงที่ใช้ภาษาเป็นทางการหน่อยนะคะอาจารย์สรณีสรุปได้น่าสนใจนะคะ
ค่ะ
อาจารย์บอกว่าจดหมายชี้แจงจาก ไอทีวี วันนี้นะคะสรุปสั้นๆคือเขาตอบว่า หนึ่ง รายงานการประชุมไม่ได้ตั้งใจจะบันทึกคำต่อคำใจความสำคัญของคลิปกับในรายงานไม่ต่างกับบริษัท ก็คือ ไม่ได้ต้องการสื่อสารว่าปัจจุบันบริษัทยังคงทำสื่ออยู่ อันนี้นะคะข้อสองยืนยันว่ารายได้ของบริษัทในปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเพียงผลตอบแทนจากการลงทุนและดอกเบี้ยรับเท่านั้น
อืม
อย่างไรก็ตามนะคะอาจารย์บอกว่า ไอทีวี ไม่ได้มีการอธิบายว่าทำไมแบบสบชสามก็คือแบบงบการเงินประจำปีเนี่ยที่แนบมาก็คือปีหกห้าเนี่ยถึงได้ระบุ เรื่องของสื่อโฆษณาในช่องสินค้าและบริการในเมื่อทั้งปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่มีการทำธุรกิจนี้และไม่มีรายได้จากธุรกิจนี้เลย
อืม ค่ะ
นั่นแสดงว่าแบบสบชสามที่บริษัทนำส่งไม่ถูกต้องอย่างแรงในสาระสำคัญบริษัทควรแค่เอ่อควรขอแก้ไขกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าโดยเร็ว
อืม
สาม ยืนยันว่า ร่างงบการเงินไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นเป็นเอกสารภายในเท่านั้นจึงไม่สามารถนำไปอ้างอิงหรือใช้งานภายนอกบริษัทได้แปลว่าอะไรคะแปลว่าเอกสารที่เรืองไกร ลีกิจวัฒนะนำไปยื่นต่อกกตนั้นน่าจะใช้ไม่ได้
อืม
ถ้าเป็นเอกสารชุดเดียวกันอาจารย์บอกนะคะอย่างไรก็ตาม
ค่ะ
ไอทีวี ก็ไม่ได้อธิบายว่าในเมื่อเป็นร่างเอกสารภายในแล้วเนี่ยทำไมถึงเอาขึ้นเว็บบริษัทให้คนทั่วไปและนักร้องเข้าถึงได้
โอ้ นี่ค่ะ ก็ต้องช่วยกันตรวจสอบกันต่อไปนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีเอกสารชี้แจงจากทาง ไอทีวี มาแล้วก็รู้สึกว่ายังไม่เคลียร์นะ ยังไม่ตอบข้อสงสัยของใครหลายๆคนได้นะคะ